เชิญค่ะอาจารย์
ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย ลูกขอถวายการสอนพระบาลี ขอจงเป็นปัจจัยให้ลูกได้บรรลุมรรคผลนิพพานในวันนี้ด้วยเถิด อานะปัจจโยโหตุ สาธุ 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 สวัสดีทุกท่านนะคะนมัสการหลวงพี่ขันตินะเจ้าค่ะ เริ่มเลยนะคะ <coughs> วันนี้เรามาต่อกันเรื่องนามกิจนะคะ วันนั้นจะเป็นเรื่องนี้ วันนั้นได้ข้อเดียวเนาะ เราต่อกันเรื่องนามกิจแล้วเราทวนใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ เวลาโจทย์เข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นรวมอะค่ะ นะคะ เขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ คือมีนามกิจปนกับกิริยากิจนะ อยู่ในข้อเดียวกันคือข้อ5นะคะ ทีนี้เวลานั้นนี่มันเลื่อน ได้แล้วนะคะ เราก็เริ่มนะคะอันนี้คือข้อเดิมที่วันนั้นสอนไปนะคะ เขาถามเรื่องปัจจัยใช่ไหมคะเราก็บอกปัจจัยสำหรับประกอบกิริยากิจนี่เขาไม่ได้พูดถึงนามนะ มันจะมี อันนึงเป็นนามอันนึงเป็นกิริยา ตอนนี้เขาถามว่าปัจจัยที่ประกอบกิริยากิจเราต้องท่องมานะคะ เขาถามว่ามีกี่หมวดนะคะแล้วก็เสร็จแล้ว อะไรบ้างนะคะปัจจัยไหนบอกการอะไรแล้วก็พูดถึงเรื่องรูปวิเคราะห์รูปวิเคราะห์ต่อไปนี้ก็มีกอไก่ขอไข่อย่างเงี้ยนะคะ เป็นรูปแล้วก็สาธารณะอะไรแปลว่าอันนี้เขาไม่ถามปัจจัยนะถามแค่รูปอะไรแล้วก็สาธารณะเอาเวลาถามรูปก็มี3อย่างนะคะรูปเนี่ย ก็มี3ใช่ไหมคะ ก็เป็นอะไรคะ กัตตุรูปแล้วอะไรคะ กัมมะรูปแล้วก็ภาวะรูป แต่สาธารณะนี่มี7นะคะ7เราต้องแยกเป็นอะไรคะ กัตตุสาธารณะอันเนี้ยใช่ไหมคะแล้วก็มีอะไรคะกัมมะ สาธารณะ แล้วก็มีภาวะ สาธารณะ นะคะเสร็จแล้วก็4กาลนะ สาธนะ อันนี้เขามี5สัมมประธาน สาธนะ แล้วก็มี6อปาทาน สาธนะ แล้วก็มีอันที่7อธิกรณะ สาธนะเนี่ยเราจะมีรูปมี3นะคะ สาธนะมี7อย่างนี้นะคะ อันนี้เวลาเขาถามอันนี้เราก็ตอบอันนี้ก่อน ปัจจัยเนี่ยของกิยากิจเนี่ยมีกี่หมวดเราก็ตอบตรงนี้3หมวดนะเวลาเราตอบเนี่ยกี่หมวดปุ๊บเราก็ตอบจบตรงนี้นะคะเป็น ตัวนี้เป็นจุด full stop นะพยานน้อยเนี่ยนะคะตอบ3หมวดอันนี้เขาถามว่าอะไรบ้างอะไรบ้างนี่หมายถึงตัวคือนะ หรือว่าคือก็ได้ได้แก่ก็ได้นะคะอันนี้ในกรณี ก็พยานน้อย อย่างสมมติตรงนี้เราตอบเสร็จใช่ไหมคะ เราตอบเสร็จถึงตรงนี้ ตรงนี้เราไม่ต้องพยานน้อยนะเรามาพยานน้อยอันสุดท้ายอย่างนี้นะคะพยานน้อยอันหลัง อันนี้พอมี3หมวดแล้วก็แยกเวลาเราจำมันก็จำตัวแรกกิจก่อน ตัวที่2กิจจะตัวที่3ไอ้เนี่ยอันนี้กับอันนี้บวกกัน ก็เป็นกิจอันแรกแล้วก็กิจจะอันที่2เนี่ยคืออันที่3อันที่3คืออันที่1กับอันที่2นะคะกิตตะ กิจจะปัจจัย เราก็แยกจำอย่างนี้นะ3 2 5วิธีจำคือจำ3 2 5อันนี้ตัว2นี่ง่ายสุดคืออะไรคะ ตัว2มันมีแค่2ตัวอนิยะตัพพะ เวลาเราตอบอะค่ะเราจะไป เขียนเลข1ทีละอันไม่ได้ เขียนอันสุดท้าย นะคะหมายถึงไอ้3ตัวเนี้ย เป็นเรียกว่ากิจเนี่ยกิตตปัจจัยเนี่ยแล้วลงด้วย1แล้วก็กิจจปัจจัยแล้วก็ลงด้วย1ตรงนี้มีกี่ตัวแล้วก็ลงด้วย1นะคะอันนี้กิตตะกิจจะ กิตตะแล้วก็กิจจะเนี่ยมีทั้งหมด5ตัวแล้วก็เรียงมาเลยแล้วก็ลงด้วย1อย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกิจ ต่อเต่านะคะกิจต่อเต่าก่อนนะตัวแรก ก็มีอันตะปัจจัยนะคะแล้วก็ตะวันตุแล้วก็ตาวีแล้วเราก็1 1หมายถึงว่า กิตตะปัจจัยมี1อย่างนี้นะคะมี3ปัจจัย แล้วก็อานิยะแล้วก็ตัพพะอย่างเงี้ยก็เป็น1อย่างเงี้ยนะคะ ต่อมากิตตะกิจจาอันนี้เราก็จำลักษณะเป็นเอาตัวนี้2ตัวก่อนแล้วก็กั้นไว้เลย นะคะ อันนี้มันเป็นสีดำเอาสีแดง เรากั้นแบบนี้นะคะว่ามานะตัวหนึ่งตะตัวหนึ่งนะคะและตรงนี้เป็นอะไรคะตูนาทิ ตูนาทิ ตูนาทิปัจจัย อันนี้เราก็จำตัวนี้มานะตะ แล้วก็ตูนาทิปัจจัยนะคะวิธีจำอย่างนี้นะอันแรกใช่ไหมคะอันตะตะวันตุตาวีอันที่สองอนิยะตัพพะอันนี้จะจำง่ายสุดอนิยะตัพพะนะ พออันที่ห้าเนี่ย อันที่ห้าก็จำง่ายคือตุนาทิปัจจัยแต่ข้างหน้าเป็นมานะกัตตะ เนี่ยอ่านว่าตะนะคะอันนี้ตัวเนี้ยอันตะกับมานะสองตัวเนี้ย เป็นอะไรคะบอกอะไรคะปัจจุบัน ปัจจุบันการนะคะส่วนในสองตัวนี้เป็นบอกอะไรคะ จำเป็น นะอนิยะกัตตภะบอกความจำเป็นนะคะ แล้วสมมติอันนี้มันบอกปัจจุบันเนี่ยมันก็จะแปลว่าอะไรมันก็จะแปลว่าอยู่ แปลว่าเมื่อ ได้สองตัวส่วนไอ้สองตัวนี้นะคะเขาก็จะแปลว่า ควรพึง ส่วนใหญ่เขาจะแปลว่าพึง นี่นะคะตัวเนี้ยสองตัวนี้นะคะอนิยตัพพะแล้วตรงนี้อะไรคะตรงนี้ก็คือไอ้ตูนะตวาตวานะเขาบอกอดีตใช่ไหมคะแต่ว่าตอเต่าทั้งหมดเลยตอเต่าทั้งหมดเนี่ยทำไมคะให้เราจำว่าตอเต่าตอเต่าตอเต่าเนี่ย สามตัวนี้เราจำเพาะตะวันตุตาวีตะสามตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตูนาทิปัจจัยนะคะวิธีจำตะวันตุตาวีตะแล้วก็ตูนาทิปัจจัย เนี่ยเป็นต่อเต่าทุกตัวเลยเห็นไหมเนี่ยเป็นบอกอดีตการก็แปลว่าแล้ว อันนี้ก็แปลว่าพึง อันนี้ก็แปลว่าเมื่อ แปลว่าอยู่ นะคะ อันนี้เราจบแล้วตอนนี้เขาถามข้อต่อไปกอไก่ขอไข่อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ตอบได้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราแปล เขาบอกรูปวิเคราะห์ต่อไปนี้หาคำว่ารูปกับสาธารณะวิธีหาง่ายๆดูตรงเนี้ยดูคำว่าติ ติเนี่ยจะบอกเรื่องว่าเป็นรูปอะไรมีสามอย่าง เนี่ยนะสามอย่างตรงนี้คืออะไรคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วกัตตุกัมมะ และอะไรคะภาวะนะเป็นรูปนะคะตอนนี้เราเห็นติปุ๊บเราก็ตอบได้เป็นอะไรคะกัตตุ รูปนะตอนนี้พอเราเห็นในตัวนี้อีก ตัวนี้อันนี้เราจะเห็นแน่นอนหนูตรงนี้เห็นไหมคะนอนหนูตัวนี้แล้วมีจุดข้างล่างเนี้ยตัวนี้คือนิคหิตแล้วก็ตัดอันนี้ออก พอเราเห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะก็คือตัวนี้ คือตัว นี้นะคะให้เราจำว่าตับพังเนี่ยเป็นกัมมะนะคะ เพราะฉะนั้นเรากั้นตรงนี้ก่อนเรื่องรูปมันจะง่ายมันมีสามตัวแต่พอเราเห็นในตัวนี้นะคะ เราก็แยกตัวนี้ออกมาเป็นอิติ ตัวนี้นะแยกออกมาเป็นอิติแล้วตัวนี้เอถะ เอถะก็มาจากตัวนี้เอตะนะ ตัวนี้มันเป็นตัวนี้ก่อนนะคะแล้วก็บวกตะถะ อันนี้เป็นสรรพนาม นะคะอันนี้เขียนอย่างนี้นะคะ สรรพนาม สรรพนามคือตัวนี้ ตัวนี้แปลว่าอะไรแปลว่านั่นใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ยตถาเนี่ยตถานี่มันเป็นปัจจัย ปัจจัยในไหนคะ ในอัพยยศัพท์ นะอัพยยศัพท์เนี่ยมันแสดง เป็นอะไรคะ เป็นเครื่องหมาย เครื่องหมายสัตมี สัตมีวิภัตติ นะเป็น7นะคะ7ตัวนี้ปุ๊บตัวนี้เราก็ตอบตรงนี้ไปว่าในจุดๆนั่น นั่นเนี่ยคือไอ้ตัวนี้นะคะ เอตะแปลว่านั่นนะคะเป็นสรรพนามนะคะเพราะฉะนั้นพอเขาออกมาก็จะเป็นตัวนี้ แล้วพอบวกกับอิติ เขาก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นอะไรคะสระเสียงยาวตอนแรกตรงนี้มันเป็นสระอะนะ มันจะเป็นเสียงยาวเพราะตรงนี้ต้องเป็นอิติเข้าใจไหมคะเพราะฉะนั้นพอเราเห็นตรงนี้นะว่ามันเป็น7ใช่ไหมเราก็ได้ทันทีเลยอธิกรณะ สาธนะ สมมติว่ามันเป็น1ใช่ไหม กรณีที่เป็น1ก็คือปัทมาวิภัตติ เป็น2ก็คือทุติยาวิภัตติอย่างเงี้ยนะคะทีนี้พอเราได้ตัว1ก็คือไอ้ตัวปัทมาวิภัตติเนี่ยนะคะเราก็เป็นไอ้ตัว กัตตุ อย่างเงี้ยสาธนะแล้วพอเป็นกัมมะสาธนะ อันนี้เราก็เป็นอันนี้เป็น1อันนี้เป็น2อย่างเงี้ยนะคะแต่นี้พอเป็นกรณะ กรณะสาธนะอันนี้ก็เป็นอะไรคะ3นะคะเป็นตติยา วิภัตติ นะคะแต่ว่าภาวะสาธารณะเนี่ยเขาไม่มีอัญญบทก็เลยไม่มีตรง1 2 3 4 5 6 7เนี่ยเสร็จแล้วตอนนี้6อะค่ะ6ไม่มี เขาก็จะมีแค่1 2 3 4 5แล้วก็7 7ก็คือตัวนี้ นะคะพอเราเห็นอย่างนี้เราจะได้เลยเนาะเสร็จแล้ว อันเนี้ยตรงเนี้ยเราเห็นอันเนี้ยคืออะไรกัมมะอันนี้เป็น2อันนี้เป็นอะไรคะกัตตุอันนี้เป็น1นะคะแล้วก็คือให้รู้ว่ากรณีเนี้ย ตรงด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะเป็นรูปวิเคราะห์เขาคือรูป แต่ตรงนี้เป็นอะไรคะรูปสำเร็จ นะคะรูปสำเร็จแล้วก็จะหมายถึงอะไรหมายถึงไอ้ตัวสาธารณะ นะอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วตอนนี้พอเราเข้าใจตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะบางทีเขาจะมีอัญญบทมาแต่บางทีเขาก็ไม่ใส่ให้เราดูนะทีนี้ข้อหนึ่งเราได้เรียบร้อยแล้วเนาะว่าเราก็ตอบกัตตุรูปดูตัวนี้ตัวติเห็นติใช่ไหมคะก็ตอบกัตตุรูปนะคะและอันนี้เห็นตรงนี้เป็นอะไรคะนิคหิตอย่างเงี้ยนะตับพังก็ตอบกัมมะนะแล้วเสร็จแล้วกัมมะรูปปุ๊บก็เป็นกัมมะสาธนะทันทีนะคะ โอเคไหมส่วนตรงนี้เป็น7ก็เป็นอธิกรณะสาธนะ ตอนนี้ตัวตะปัจจัยข้อใหม่แล้วนะคะ คนละปีกันนะตะปัจจัยในกิริยากิจเมื่อประกอบธาตุซึ่งมี ละนะคะ ละกับสะไหมคะตัวนี้ละและตัวนี้สะนะคะ มีไอ้ตรงเนี้ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่สุดใช่ไหมคือเป็นตรงธาตุอะ ตัวสุดท้ายอะนะคะเขาเรียกว่าเป็นที่สุดนะคะมีละกับสะเป็นที่สุดแปลงตะเป็นอะไรได้บ้างเขาอยากรู้ว่าตะตัวเนี้ย ถ้ามันมีละเป็นที่สุดหรือมีสะเป็นที่สุดเนี่ยเขาสามารถแปลงเป็นอะไรได้บ้างเราก็มาดูวิธีการตอบจงตอบพร้อมยกตัวอย่างนะคะเราก็ตอบธาตุทำไมคะธาตุซึ่งมีละเป็นที่สุดนะบางครั้งตรงนี้เขาก็ในหนังสือก็จะเขียนว่าธาตุที่มีบางทีก็มีที่นะบางทีก็เป็นซึ่งแล้วแต่เราก็ลอกมาตามที่โจทย์บอก ถ้าซึ่งมีละเป็นที่สุดเนี่ยเขาแปลงตะเป็นอะไรคะนอนเนนสองตัว อย่างนี้นะคะแปลงตะเนี่ย เขาเป็นอย่างนี้นะตะนี่คือไอตัวตะปัจจัยนะคะแล้วตอนนี้ธาตุตัวเนี้ย เป็นอะไรคะสะ สะอยู่ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นที่สุดเนี่ยเขาก็แปลงตะเป็นอะไรคะ แปลงเป็นตะเนี่ยตักตะตัวนี้นะแล้วก็ถะนะอันนี้แค่1กับ2เนี่ยสังโยคนะคะอันนี้คือวรรคอะไรคะวรรคตะ เนี่ย ตะวรรคใหญ่อันนี้เรียกตะวรรคใหญ่อันนี้ก็คือ1ซ้อน2อย่างเงี้ยนะคะ ส่วนในตัวเนี้ยเป็นนอนเนนนะคะมันก็อยู่ ตัวพยัญชนะวรรคนะคะตัวสุดท้ายนะคะ ใช่ไหมคะเป็น5ซ้อน5ลักษณะของเขาก็จะเป็นให้เห็นว่า เราเข้าใจไหมว่าพยัญชนะสังโยคอ่ะเขาซ้อนกันนะคะ ถ้าเกิดจะดูพยัญชนะสังโยคใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะมันรู้สึกอยู่ในอ๋อที่เราสอนไปแล้วอ่ะสมัญญาพิธานนะคะ นะคะดูตรงประมาณด้านหลังๆนะคะ ด้านหลังๆน่าจะ290เนาะ แล้วก็ดูตรงหน้า290ได้เลยนะคะถ้าเราเห็นตรงเนี้ยมีนอนเนน2ตัวเนี่ยเขาเป็นพยัญชนะที่5ซ้อน5อย่างเงี้ยนะคะเขาอยู่ในวรรคอะไรคะตะวรรค อันเนี้ยตะตัวนี้เป็นตะใหญ่เนาะ อย่างเงี้ยพอเราได้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมวิธีการดูต่อไปแล้วก็มาดูตรงนี้ข้อกอไก่กับขอไข่ อันเนี้ยทำมังวัดตุงไอตัววัดตุงปุ๊บเนี่ยเราก็กั้นเลย เราก็กั้นตรงนี้ไว้เลยนะ เดี๋ยวนะมันกั้นไกลไปนิดนึงอย่างนี้นะแล้วไอ้ตัวนี้เราก็กั้นแบบนี้ไว้นะ ถ้าเราเห็นตุงปุ๊บเรารู้ทันทีแล้วว่าตรงนี้เป็นอะไรคะกัตตุ กัตตุอะไรคะรูปทางด้านซ้ายนี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปทางด้านนี้จะเป็นอะไรคะสาธารณะมันมี7ตัวใช่ไหมคะแต่ตรงเนี้ยเขาเป็นอะไรคะเป็นกัตตุ กัตตุสาธารณะ แต่เขามีคำว่าอะไรคะตอนนี้ตรงเนี้ยเขาจะเป็นสมาสเพราะว่าเขาเป็นตุงนะ ตัวเนี้ยมันอยู่ เขาเรียกว่าสมาสรูป แต่มันอยู่ในกลุ่มของ กัตตุรูปนะคะแต่เรียกว่าสมาสรูปนะตรงตุงนะคะแล้วทีนี้เป็นสีละมัดเนี่ยที่เราบอกให้เราจำว่าสีลมอ่ะเวลาเราอ่านสีละมัดสาติอย่างเงี้ย อันนี้เราก็จะรู้เลยว่าอะไรคะกัตตุ สาธารณะ เนี่ยตรงนี้นะคะอันนี้เขาอยู่ในไหนลงในอาจแห่งตัดสีละ แต่ข้างหน้าเขาจะเขียนคำว่าสมาสรูป อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเขียนลักษณะนี้แล้วตรงนี้ถ้าเกิดเขาถามปัจจัยเนี่ยเราก็เป็นนี มาดูข้างหลัง ตัวนี้เป็นรูปวิเคราะห์ใช่ไหมคะตรงนี้เป็นสาธารณะตรงนี้เป็นอะไรคะรูปสำเร็จ นะคะตรงนี้เป็นสาธารณะ ตรงนี้เป็นรูปวิเคราะห์ นะคะทีนี้พออันนี้ก็มาตรงนี้รูปวิเคราะห์อันนี้รูปสำเร็จอย่างเงี้ยนะคะเราก็มาดูทีละตัวอันแรกก่อนตรงนี้ถ้ามันเป็นตุงเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มของกัตตุสาธารณะแต่เขาให้เขียนเป็นสมาสรูปไปเลยนะแล้วตรงนี้เป็น ตัวมันเองเนี่ยมาจากตรงคำว่ากัตตุ สาธารณะนะอันนี้เขาก็ใส่ไปเลยเขาใส่ย่อไปเลยตัดศีละสาธารณะ คือตัดศีละสาธารณะไม่มีมันต้องเป็น กัตตุ สาธารณะ ลงในอัตแห่งตัดศีละเขาก็เลยเขียนลักษณะ ให้มันสั้นนะคะก็เลยเราก็เขียนตอบแบบนี้เลยเป็นสมาสรูปตัดศีละสาธารณะแต่มันมาจากกัตตุสาธารณะอยู่ในตัดศีละนะคะเวลาตอบแบบนี้นะสั้นๆนะคะแล้วตอนนี้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราเห็นตรงลักษณะแบบเนี้ย เราให้เรารู้เลยว่ามันคืออะไรคะ ตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้มีนอนหนูเนี่ยนะ ก็เห็นเป็น ยุปัจจัยใช่ไหม แต่ว่าวิธีการก็ดูให้ดูตรงเนี้ยว่ามันเป็นนปุง นะแล้วเสร็จแล้วตรงเนี้ยเราพอเราเห็นลักษณะแบบนี้เป็นภาวะรูปภาวะสาธารณะนะเพราะว่าอะไรคะเพราะมันไม่มีไอ้ข้างหลังอ่ะอัญญบท นะแล้วตรงนี้มันเป็นอะไรมันเป็นลักษณะนปุงอะค่ะเอกวจนะ แล้วมันไม่มีคำว่าติ ธรรมดามต้องมีตีติใช่ไหมแล้วก็มีคำว่าติใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเป็นตุงมันจะเป็นตุงอย่างเงี้ย เข้าใจไหมคะแต่พออันนี้มันไม่มีนะมันเป็นลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเราก็รู้ทันทีว่ามันเป็นภาวะรูปเมื่อไหร่ที่มันเป็นภาวะรูปจะเป็นภาวะสาธารณะทันทีนะคะอันนี้ตัวต่อไปนะคะศัพท์เช่นไรชื่อว่ากัตตุสาธารณะนะแล้วก็มาท่องให้ได้ว่า ตัวกัตตุสาธารณะหมายถึง คนที่ทำเป็นคน ศัพท์นั้นอ่ะเป็นชื่อของใครเป็นชื่อของคนที่ทำกิริยาตัวนั้นอ่ะในการประกอบกิริยาตัวนั้นนะแล้วก็เขียนเป็นภาษา ตามศัพท์เขานะศัพท์ใดเป็นชื่อของผู้ทำหมายถึงว่า คนที่ทำก็คือผู้ทำเนี่ยนะ ผู้ทำเนี่ยทำอะไรทำกิริยานั้นน่ะอันเนี้ยเรียกว่ากัตตุสาธนะแต่เวลาเราเขียนเราต้องเขียนให้ถูกต้องศัพท์ใดเป็นชื่อของผู้ทำ คือผู้ประกอบกิริยานั้น อย่างเงี้ย อันนี้คือเขียนให้ถูกต้องนะคะเนี่ย ศัพท์ใดเป็นชื่อของผู้ทำคือผู้ประกอบกิริยานั้นเนี่ยเรียกว่าอะไรเรียกว่ากัตตุสาธานะนะคะเพราะฉะนั้นเราเข้าใจแล้วว่าคนที่ทำอ่ะ คนทำเนี่ย เป็นคนนั้นเลยนะคะคนทำก็คือเป็นชื่อของคนที่ทำนั้นนะคะ ตัวเขาเป็นคนทำนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกัตตุสาธานะนะคะทีนี้เวลาแปลเขาก็บอกให้แปลว่าอะไร แปลว่าผู้อะไรคะจุดๆนะคะเวลาแปลเหมือนวิเศษณะ นะคะอย่างนี้นะคะให้แปลว่าผู้แต่ตอนนี้ในกรณีเนี้ย ถ้าเกิดในกรณีที่เขาเป็น กรณีที่เขาลงในอรรถแห่งตัดศีละเนี่ยเห็นไหมลงในอรรถแห่งตัดศีละเขาก็จะแปลว่าผู้จุดๆโดยปกติไอตัวโดยปกติมันมาจากไอตัวศีละ ศีลน่ะตัวนี้แปลว่าศีลใช่ไหมมันก็จะเป็นสีเลนาติอย่างเงี้ยเนี่ย ใช่ไหมไอ เลนาติเนี่ยมาจากเอนะ ไอนะเอนะก็คือสามก็คือโดยนะคะศีละก็คือศีลเนี่ยแปลว่าปกติ แล้วก็สี เลนาติอันนี้คืออะไรคะเอนะ ตัวนี้เอนะคือสามตติยาวิภัตติ นะคะเพราะฉะนั้นก็แปลว่าโดยนะเลยแปลว่าผู้จุดๆโดยปกติเนี่ยหมายความว่าตัวแรกเลยเป็นอะไรคะเป็นกัตตุ รูปแล้วก็เป็นอะไรคะสาธารณะก็บอกว่า บอกว่าลงในอรรถแห่งตัดศีละเนี่ยเขาต้องเขียนว่ากัตตุสาธารณะ กัตตุสาธารณะลงในอรรถแห่งตัดศีละก็แปลว่าผู้จุดๆโดยปกตินะคะลักษณะจะเป็นลักษณะนี้นะอันนี้เขาบอกว่าเวลาเรา ตอบตรงนี้ค่ะให้เราจำตัวยกตัวอย่างนะคะเพราะว่าโจทย์เขา เขียนมาลักษณะนี้เนาะ อ๋อเราก็ยกตัวอย่างไปด้วยนะศัพท์ใดเป็นชื่อของผู้ทำคือผู้ประกอบกริยานั้นเป็นต้นว่าเนี่ยเป็นต้นว่าเนี่ยคือยกตัวอย่างกุมภกาโลเห็นไหมกุมภกาโลก็แปลว่าตัวนี้แปลว่าอะไรผู้นะที่บอกว่าแปลว่าผู้จุดๆผู้อะไรคะผู้ทำไอ้ตัวเนี้ยกาละ กาละตัวนี้ก็ไก่กับรอเรือนะกาละธาตุทำผู้มาจากตัวนี้ที่คำว่าผู้แล้วก็ ผู้ทำอะไรคะอันเนี้ย ซึ่งตรงนี้นะ ซึ่งอะไรคะหม้อ นะกุมภะนี่แปลว่าหม้อนะผู้ทำซึ่งหม้อศัพท์นั้นชื่อว่ากัตตุสาธนะเขาให้จำไปหมดเลยนะคะตัวยกตัวอย่างไปด้วยแล้วก็ศัพท์นั้นชื่อว่ากัตตุสาธนะแล้วก็ตอบมีประยันเนาะให้แปลว่าอะไรผู้จุดๆถ้าลงในอรรถแห่งตัดศิลาก็แปลว่าผู้จุดๆโดยปกติต่อมาเขาถามศัพท์ตัวนี้ตินโนตินโนเราเห็นนอนเนนเนาะ นอนเนนสองตัวที่เมื่อกี้เราเพิ่งแปลไป แล้วลงตะใช่ไหมคะแล้วมันแปลงตะปัจจัยไปเลยคะเป็นนะนะจำได้ไหมอย่างเงี้ยดังนั้นเราก็มาลงตรงนี้ก่อน ตรงนี้พอเราเห็นตัวนี้มาตรงนี้ก็จะใส่จุดก็ได้นะหรือไม่ใส่ก็ได้บางเล่มเขาไม่ใส่นะ ตรงเนี้ยตะละธาตุในความข้ามนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าข้ามแล้วเพราะว่าเขาลงอะไรคะ ไอตัวนอนเนนสองตัวคือตะปัจจัย ตะปัจจัยก็คือแปลว่าแล้ว ตัวตินติละเนี่ยตะละมันมาจากคำว่าตะละธาตุในความข้ามนะตะละธาตุในความข้าม ละนะนะมาจากตะปัจจัยก็แปลว่าแล้วข้ามแล้วสำเร็จรูปมาจากอะไรตะละธาตุในความข้าม ตะปัจจัยคือการลงตะปัจจัยถ้ามีละเป็นที่สุดอยู่ด้านหน้านะแล้วก็บอกว่าถ้ามีละเป็นที่สุดอยู่หน้า แปลงตะเป็นนะนะก็คือเป็นตัวนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ลบที่สุดธาตุเนี่ยที่สุดธาตุคือรอเรือเนี่ย นะแล้วก็ลบที่สุดธาตุเสียก็แล้วลงอะไรคะอีอาคมตรงนี้สระอี มาลงทีหลังนะ ลงอีอาคมตรงไหนต้นธาตุก็คือตัวแรกนะตัวแรกคือตัวนี้ต่อเต่า ไอตัวนี้คือที่สุดธาตุที่สุดธาตุคือทำไมลบทิ้งแต่ตรงต้นธาตุนี้คือลงอี ต้นธาตุคือลงอีอาคมแล้วก็ลบที่สุดธาตุนะคะก็เลยกลายเป็นติอย่างนี้นะคะแล้วแปลงตรงเนี้ยแปลงตะปัจจัยเป็นนะนะเนาะแล้วเครื่องหมายตรงนี้เป็นเครื่องหมายปุงลิงเนาะให้รู้ว่าตรงนี้เป็นปัทมาวิภัตติแล้วก็เอกวจนะนะคะตรงเนี้ยแสดงเครื่องหมายปุงลิงจะลงด้วยสระโอนะคะว่ามันเป็นบาลี ตัวต่อมาปมัชชะเนี่ยเห็นไหมชอช้างสองตัวมันเบิ้ลมาเห็นไหม ทีนี้ก็ตัวเนี้ยเราก็มาดูว่าตัวนี้ธาตุอยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นอะไรคะเวลาเราเห็นศัพท์อะไม่ต้องไปกลัวมัน ตัวข้างหน้าสุดเนี่ยเป็นอุปสรรคเขาเรียกว่าบทหน้าปะบทหน้าและตรงนี้มันเป็นอะไรคะมันเป็นธาตุตอนนี้ตัวนี้มันมาจากการแปลงร่างนะคะเราก็มาดูตรงนี้ก่อน นี่เขาเขียนอย่างนี้นะคะ สมมติอย่างนี้ก็มีจุดตรงนี้มัทธาตุในความประมาทนะคะเนี่ยในความประมาทนะคะ แล้วก็ดูตรงนี้ ม พระมัทธาตุในความ ประมาทนะคะอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วพอเสร็จเราลงตวาปัจจัย ตวาปัจจัยอยู่ในไหนตูนาทิปัจจัยแล้วมีปะเป็นอุปสรรคอยู่หน้าก็แปลงตวาเนี่ยที่เป็นตูนาทิปัจจัยแปลงไปเลยค่ะแปลงเป็นยะ แปลงเป็นยะอย่างนี้นะเพราะว่าอุปสรรคมันอยู่ใช่ไหมอยู่ข้างหน้าคือปะปะมันอยู่ข้างหน้านะธาตุที่มีทะเนี่ย ตรงนี้คือมัทธาเนี่ยธาตุที่มีทะเป็นที่สุดอยู่หน้าเนี่ย แปลงยะแปลงยะกับที่สุดธาตุเนี่ย เมื่อกี้เราแปลง ตวาเป็นยะอะไรใช่ไหมแล้วตรงนี้ที่สุดธาตุสองตัวเนี้ยแปลงสองตัวเนี้ยให้เป็นอะไรคะให้เป็นชะชะ เนี่ยนะตัวนี้นะคะทะใช่ไหมคะ แล้วเราก็ลงแปลงตวาเป็นยะสองตัวนี้บวกกันเราแปลงร่างมาเป็นชะชะ อย่างนี้นะคะได้ตัวสุดท้าย ต่อมาข้อต่อมาในกิริยากิจแบ่งการที่เป็นประธานได้เท่าไหร่เราก็ตอบได้สอง
อาจารย์คะขออนุญาตค่ะอีก2 นาทีค่ะ
นะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ในกิริยากิจแบ่งการที่เป็นประธานได้สองแบ่งให้ละเอียดอีกนะสองเนี่ยแบ่งให้ละเอียดอีกปัจจุบันการนะเห็นไหมคือเขาแบ่งสองคือแบ่งให้ละเอียดอีกปัจจุบันการแบ่ง สองเนี่ย คือเอาปัจจุบันการเนี่ยมาแบ่งเป็นสองคือปัจจุบันแท้กับปัจจุบันใกล้อนาคต ปัจจุบันแท้หนึ่งปัจจุบันใกล้อนาคตเนี่ยอันนี้อีกหนึ่งนะส่วนปัจจุบันจบไปแล้วอดีตการอดีตการก็แบ่งออกมาเป็นสองคืออะไรคือล่วงแล้ว ล่วงแล้วหนึ่งอดีตการเนี่ยล่วงแล้วหนึ่งแล้วก็อดีตการอันที่สองคืออะไรล่วงแล้วเสร็จ ล่วงแล้วหนึ่งกับล่วงแล้วเสร็จมีเติมคำว่าเสร็จนะล่วงแล้วเสร็จหนึ่งนะเพราะฉะนั้นปัจจุบันการเป็นสองก็คือปัจจุบันแท้กับปัจจุบันใกล้อนาคตส่วนอดีตการคือล่วงแล้วหนึ่งล่วงแล้วเสร็จหนึ่งนะ แล้วก็ต่อเดี๋ยว เราออกก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าใหม่นะเพราะเราจะเข้าตรงอันหน้านี้เลยนะ